ผมดิ้นรน ลองผิด ลองถูก ลองทุกอย่าง ลองจนร่างกายเกือบจะไม่ไหว ท้อบ้าง ล้าบ้าง เหนื่อยบ้าง อยากจะทิ้งทุกอย่าง แต่พอมาเป็นนักกีฬา มันทำให้ผมมีฝันใหม่
วันนี้ Sport Inspire พาคุณผู้ชมมาพบกับจ่าเอกอนุสรณ์ ไชยชำนาญ อดีตรั้วของชาติที่รอดตายจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งทำให้เขาได้กลับมาทำหน้าที่อีกครั้งในฐานะนักกีฬาแม่นปืนคนพิการทีมชาติไทย
ถ้าย้อนกลับไปครับวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ เกิดเหตุระเบิดครับ ตอน เจ็ดโมงเช้าครับ จังหวะรถที่จะมารับพอดีก็เกิดเหตุระเบิดขึ้นพอดี ทำให้ผมก็แขนขาด แล้วก็ขาขาด ความรู้สึกตอนนั้นรู้สึกว่าเหมือนหลับแล้วก็ฝันไปครับ มันเกิดขึ้นแล้วผมก็พยายามหาเป้าหมายที่ว่าจะต่อสู้ พอยกแขนขึ้นมาแขนมันห้อย อยากฆ่าตัวตายเลย ในในความรู้สึกนั้นนะครับ มันมีความคิดหนึ่งที่แวบเข้ามา เราฆ่าตัวตายไป แล้วแม่เราจะอยู่กับใคร อยู่ยังไง ก็เลยตัดสินใจขออยู่ชีวิตมันอยู่ต่อ
ผู้พิการไทย หัวใจ ไม่ท้อ
ผมติดตั้งแต่ สองพันสิบห้า ที่สิงคโปร์ครับ ในการแข่งขันอาเซียนพาราเกม ผมตั้งเป้าหมายอยู่ที่เหรียญทองพาราลิมปิก จะต้องคว้าให้ได้ สักครั้ง
ชัยชนะของคุณคือความสำเร็จของเรา สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย